ผมว่าผมต้องไปหาที่อื่นก่อน อ๋อนั่นไงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ และฉัน จะ ต้อง ไปที่ ลืมเปิดกราฟิกดี โอเคมา ก็คือวันนี้เราก็จะมารีวิวบอสตัวใหม่ชื่อ ME อะไรสักอย่างซ้อมอะไรก็ช่างเถอะ ไอ้บอสตัวนี้คือบอสที่ ผมว่าระดับปานกลางถ้าคุณรู้ trick มันก็เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ก็เข้าไปตรงนี้ แล้วจุดสู้บอสก็จะอยู่ฝั่งขวาเนาะ นี่ก็เดินไป เดินไป ก็ระวังหินด้วยเพราะว่ามันจะตกใส่คุณแล้วถ้าหินตกใส่ก็คือ ASMR หิน ASMR หิน เขาเอาเสียงหินมาได้ไง นี่เนาะที่ผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วผมจะมารีวิว นี่คือบอสที่ใช้เวลาระยะเวลานานที่สุดและได้ของที่ไร้ค่าที่สุดเท่าที่บอสตัวหนึ่งจะ drop ได้ คือบอสทุกตัวเนี่ยจะ drop ของที่มีค่าอยู่ใช่ไหมเช่นพวกบอส-1ก็จะ drop ไอ้นี่ยังมีค่าเนาะส่วนแบบวิ่งเร็วอะไรประมาณนี้แต่ว่านี่คือบอสที่ drop ของที่ไร้ค่าที่สุด แล้วเหี้ยที่สุดแล้วอะไรก็ช่างแล้วแม่งสู้ยากที่สุดไม่ได้สู้ยากหรอกมันใช้เวลา อย่างแรกที่คุณต้องเตรียมมาก็คือ ผ้าพันแผลสัก 4-5 ชุด แค่นั้นแหละ โอเค ก็นี่เนาะบอส นี่จุดสู้บอสก็รอสัก 5-6 วิเดี๋ยวบอสก็จะตกลงมา จะมี2 phase phase แรกจะใช้อาวุธ phase 2จะใช้ compound V ใช่เดี๋ยวก็รู้ว่ามันคือ นี่ไงเสียงเจอผี นี่เนาะ ผมไม่รู้นะว่ามันบ่นอะไรแต่พยายามจะฆ่าผมก็จะฆ่ามัน ก็ พลังที่ต้องน่ากังวลไม่ใช่ท่าโจมตีของมันคือท่าโจมตีของมันเนี่ยคุณหลบได้อยู่แล้วแต่มันจะมีท่าหนึ่งที่ในเฟสหนึ่งคุณหลบไม่ได้แบบนี้คือท่าปล่อยพลังนี่คือถ้ามันง้างดาบขึ้นให้คุณกดบล็อกทันที เดี๋ยวผมขอ ดูก่อน นี่เนาะรอ จนกว่ามันจะ ถ้ามันง้างดาบขึ้นให้คุณกดบล็อกกันเนาะ คือเฟสหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างยากหน่อย นี่แบบนี้ ถ้าการบล็อกมันลดลงก็แปลว่านั่นแหละคุณได้บล็อกมันแล้วยกเว้นคุณจะ parry มันซึ่งส่วนทุกท่าก็สามารถกด บล็อกได้ก็อันนี้เนาะสำหรับเฟสแรกต่อไปก็คือนะเดี๋ยวผมจะฆ่ามัน เพราะว่ามันจะปล่อยท่าแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ อีกแบบนี้ โอเคเราจะไปเฟสที่ 1.1 เลยแล้วกัน นี่เนาะพอเราทำเลือดมันเกือบตายโอ้โอ้รีวิวอยู่เว้ยพอเลือดเราเกือบตายมันก็จะถือ2ดาบ นี่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ท่ามันก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนท่าการโจมตีของดาบเฉยๆก็ไม่มีอะไรหรอกไปสู้ต่อเลย โอเคพอมันใกล้จะตายเนาะให้ผมแนะนำให้คุณล่อมันมาตรงหลุมตรงนี้นี่หลุมแถวนี้เลยให้ฆ่ามันตรงนี้ เพราะว่ามันจะเข้าเฟส2อ๋อ โอ้มันไม่ฉีดคอมเพาพี่ ฉีดคอมเพาพี่มันฉีดคอมเพาพี่มันฉีดคอมเพาพี่ก็แนะนำให้มีที่เสกลูกน้องเนาะจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณอันนี้ ต่อไปมันก็จะเข้าถึงเฟส2เป็นเฟสที่น่ารำคาญที่สุด เอาล่ะเราก็จะรีวิวท่ามันนะ ท่าแรกก็คือ warp แล้วก็พุ่งไปโจมตีด้วยพลังแบบเหมือนดาบอันนั้นแต่ใหญ่กว่าเดิมท่าที่2ก็คือระเบิดพลังอาบัตซิงก็คือมันจะ ลอยขึ้นแล้วก็สุ่มแบบนี้แล้วคุณต้องกดบล็อกไม่งั้นมันจะคุณจะโดนพลังมันเต็มๆโอเค ก็มันจะมีโอกาสใช้ท่าของตัวเองซ้ำ2รอบ เอาล่ะมาดูท่าต่อไป ท่าต่อไปก็คือทุบพื้นทุบพื้นเนี่ยมันจะทุบ2ครั้งก่อนแล้วมันจะชาร์จทุบอีกรอบ นี่มันจะชาร์จทุบอีกรอบ ก็ให้คุณนี่แหละเหตุผลที่ผมให้มันอยู่ตรงนี้ นี่มันก็จะทุบ นี่มันมีโอกาสทุบมันมีโอกาสใช้ skill 2ครั้งติด โอ้ไม่ และบาง skill มันไม่สามารถกดโจมตีได้ คุณก็ลงไปโจมตีมันเลย อ่ะมันจะใช้ท่านี้ละ ท่าระเบิดพลังอบัตคำเอาบัตเกอ ก็แนะนำให้เสกลูกน้องเนาะเพราะว่าเราจะได้ นี่ท่า warp มันก็จะปล่อยพลังแบบนี้ออกมาใส่เราวิธีก็คือเราต้องเดินตอนที่มัน warp มาหาเราเราต้องเดินหลบทางมันไม่งั้นเราก็จะโดนพลังของมันแบบนี้ โอเคยังมีอีกท่านึงคือท่าทอร์นาโดท่าที่น่ารำคาญที่สุดไม่สามารถบล็อกหรืออะไรได้เลย คือคุณต้องแบบกดบล็อกแบบนี้ไปอ่ะแล้วพอบล็อกหมดคุณก็ต้อง ragdoll คุณก็จะโดน ragdoll แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ต้องรอมันจนกว่ามันจะใช้ท่าเสร็จถึงจะลุกขึ้นมาได้แล้วคุณก็จะโดน damage ทีละหนึ่งทีละหนึ่งต่อไปเรื่อยๆเป็นท่าที่น่ารำคาญที่สุด ในบอสตัวนี้ละ มันจะระเบิดพลังแล้วก็ท่ามันก็จะวนอยู่แบบนี้เนาะส่วนใหญ่มันจะมีบางท่าที่ซ้ำที่มันจะทำซ้ำซึ่งคุณไม่ต้องรอให้อันนี้เต็มก็ได้ถ้าสมมุติมันทำไอ้ท่าอันนี้ซ้ำนี่ท่านี้ซ้ำคุณไม่ต้องรอให้บล็อกคุณเต็มก็ได้ก็คือแค่กันไว้เฉยๆไม่ให้ตายก็พอ หรือคุณจะ parry ก็ได้ ก็ นี่เหตุผลที่มันตีนานเพราะเฟส2นี่ถ้ามัน warp มาแล้วคุณต้อง ผมเดินผิด อันนี้ก็คือถ้าคุณสมมุติคุณหลบ ท่าทุบพื้นมันไม่ได้ ให้คุณดูกะจังหวะเท้ามัน ว่ามันง้างขึ้นไหมถ้ามันง้างขึ้นสุดก็คือคุณโดดได้เลยคุณโดดคุณจะไม่โดน damage แล้วก็ลอย ก็ถ้าเราอยู่ไกลมันมากมากเรามันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ก็คือมันจะไม่ว้ามาหาเราหรืออะไร ก็ประมาณนี้เนาะ โอ้ไม่ทอร์นาโดนี่คือท่าที่ทำให้มัน stun ชั่วคราวถ้าหลังจากที่มันใช้ท่าเสร็จทอร์นาโดสามารถ parry ได้แต่ไม่แนะนำ อ้าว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 นี่คุณก็ต้องโดน damage ทอร์นาโดไปแบบนี้โอเคตัดไปตอนมันตายเลยดีกว่าเพราะว่านี่น่าจะเป็นช่วงที่ พอสมควรเลยแหละ นี้จะต้อง มีสติในการสู้กับมัน ไม่งั้นคุณก็จะเป็นแบบนี้ ก็แนะนำให้มีที่เสกลูกน้องเนาะเพราะหลังจากที่มันปล่อยทอร์นาโดแล้วเนี่ยคุณก็สามารถปล่อยไอ้ลูกน้องมาสู้กับมันได้เพราะลูกน้องจะเลือดเยอะกว่าเราแล้วก็ damage เยอะกว่าเราด้วยถ้ามีเสียงขาดหายไปก็ไมค์ผมกากอะโคตรแย่เลย โอเค นี่คือช่วงที่มัน stun เนาะก็จัดการเลย ก็มันจะมีโอกาส drop ชุดของมันทั้งหมดแล้วก็อาวุธของมันทั้งหมดด้วย แต่อาวุธเนี่ยจะมีโอกาส drop น้อยสุด นี่ ส่วนใหญ่ก็จะ drop แค่ นี่ส่วนใหญ่ก็จะ drop แค่ ชุดของมัน ส่วนใหญ่มันจะ drop ชุดเอ้ยหาเรื่องเหรอนี่ชุดของมันก็จะอันนี้นักกันหน้ากากแว่นหมวกโจฮาโลโจสตาร์ แล้วก็มีค้อนของมันค้อนเทกิเวอร์ชันเทกิแล้วก็ มีดอันนี้มีความพิเศษก็ เราก็จะไปถึงช่วงรีวิวกันนะครับไปที่ช่วงรีวิวกันเลยแต่ก็คือคุณจะต้องผ่านคุณต้องหนีออกไปให้ได้ไม่งั้นของที่คุณได้มาจะหายไปหมด ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แย่พอสมควร โอเคก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับบอสตัวนี้ไปถึงช่วงรีวิวของกันเลยดีกว่า let's go ก็ต่อไปผมก็คือการรีวิว นี่แหละมาทดสอบกันนะครับใช้เจ้าเดิม มัน คนออกโอเค อันแรกก็คือหมวกโจฮาโลโจสไต หมวกโจโจ้แหละหมวกนี้ก็จะป้องกัน 7% เนาะก็ถือว่า เฉยๆอะ โอเคมาดูกันนะครับ ก็ จากเข้า70ก็จะเป็น73ป้องกัน 3% ป้องกันขึ้นมา 3% ถือว่าใช้ได้อะไม่ได้อะไรมากป้องกัน ขึ้นมา 3% โอเค ไปของต่อไปกันเลย โอเคต่อไปก็คือหน้ากากเนาะก็ใส่ตรงหน้าเหมือนเดิมแต่ไอบอสแม่งใส่ทั้งแว่นทั้งหน้าคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันใส่2อันไม่ได้ โอเคก็มาดูกันนะครับ ป้องกัน 2% เหมือนเดิม ไม่ต่างจากแว่นเลย จริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอก ไอ 10% เนี่ยป้องกัน3ไอ 5% เนี่ยไอ 5-6% เนี่ยป้องกัน2ก็มันก็ต่างกันเลยนี่หว่า what the fuck โอเค ก็อย่าไปคิดมากเลยเนาะ คือมันต่างแค่ 1-2% มันก็น่าจะไม่ต่างกันแล้วก็ช่างเถอะ โอเคไป เราต่อไปก็คือรีวิวผ้าคลุมเลยโอเคต่อไปก็คือผ้าคลุมเนาะผ้าคลุมก็เหมือนกับบอสผ้าคลุมสีม่วงเลยป้องกัน35ซึ่งหาง่ายกว่าเยอะเลยแต่จริงๆมันบอสผ้าคลุมสีม่วงถ้าคุณรู้ทริคมันแล้วมันตีง่ายกว่า แต่ช่างแม่ง โอเคก็มาดูกันเลยนะครับ ก็จาก70ก็กลายเป็น81ป้องกัน 11% ใช้ได้ ใช้ได้ก็ไม่ได้แย่เลยมาก โอเค เราไปดูอาวุธกันเลยดีกว่า โอเคอย่างแรกก็คือค้อนของบอสเนาะค้อนของบอสจะหายากที่สุดก็มีโอกาส drop แค่ 1-5% ถ้าที่ผมจำได้ ค้อนเนี่ยจะมี2การรูปแบบการโจมตีก็คือแบบหัวทู่หัวทู่ก็คือเนี่ยหัวค้อน เป็นหัวทู่ไม่ใช่แหลมกับอีกอันหนึ่งก็คือหัวแหลม ก็วิธีก็คือสลับก็กด ability แต่เราขอมารีวิว หัวทู่ก่อนเลยดีกว่า ก็หัวทู่จะ นี่เนาะท่าตีท่าแรกท่าตีท่าที่2ทุบพื้นแล้วก็ทุบพื้นอีกรอบ นี่ก็จะมีประมาณนี้ตีหมุนแล้วก็ ตีหมุนไปทางนี้ ก็คือไปทางซ้ายกับทางขวาแล้วค่อยทุบพื้นสองรอบโดยที่คุณไม่ต้องกดอะไรผมไม่ได้กดอะไรเลย ก็ประมาณนี้เนาะ damage 48ต่อไปก็คือ แบบ แหลมแบบแหลม แบบแหลมจะทำให้เลือดไหลได้ด้วยดูนะ ก็เข้า48นี่ก็จะค่อยๆเลือดไหล ซึ่งผมคิดว่า damage มันน่าจะน้อยกว่าแต่มันจะทำให้เลือดไหลเฉยๆก็ มาเอาหมุนไปด้านนี้แล้วก็ทุบพื้นพร้อมกัน2รอบ คือคนปกติโดนโดยที่ไม่ใส่ชุดเกราะโดนไปนี่2 3 3ทีก็ตายแล้วอะบอกเลย คือแบบโอ้ตายง่ายมากจากอาวุธนี้ต่อไปก็คือ นี่เนาะเหมือนดาบฟาโรห์เลยไอ้นี่เหมือนแบบค้อนเทกิเวอร์ชันอัปเกรด นี่เนาะค้อนเทกิเวอร์ชันอัปเกรดก็จะประมาณนี้ โอ้โหเชี่ยอย่างเท่เลย คือตอนที่คุณยืนเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันตอนที่คุณยืนด้วย คือแบบเขาใส่ใจในรายละเอียด แล้วแต่ละอาวุธจะมีแอนิเมชันต่างกัน กลับมาพูดเรื่องเรา อันนี้ก็จะเป็นของที่หายากเป็นรองลงมาจากไอคอนเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าโอกาสต่อเท่าไหร่แต่น่าจะเกิน10ก็อาวุธนี้ ก็ระยะการโจมตีมันอาจจะสั้นนิดนึง นี่ ตีหนึ่ง ตีสองแล้วก็ตึ๊ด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  ตีหนึ่งตีสองแล้วก็ตึ๊ดต๊อดตึ๊ดตึ๊ด อะไรประมาณนี้ ต่อไปก็ความขี้โกงของมันก็คือมันสามารถใส่มือซ้ายได้ แต่พอใส่มือซ้ายแล้วมันจะโจมตีไม่ได้ ใช่ ใส่มือซ้ายแล้วจะโจมตีไม่ได้ แต่คุณก็จะกลายเป็นคิริโตะ <laughs> โอเค skill ของมันก็คือการปล่อยพลัง เหมือนตอนที่บอสปล่อยพลังเลย เราก็ต้องบล็อกแบบนั้นเลย ดูนะ หน้าจอเราจะ เคลื่อนไปเร็ว แล้วเราก็จะโดนผลัก แล้วก็ เข้า30นั่นแหละ ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าคุณใช้อันนี้อยู่ให้คุณกดคลิกขวา ถ้าสมมุติคุณไม่ได้ตั้งบล็อกไว้ตรงอันนั้น ก็ถือว่าดีอยู่นะ ดีดีดี ก็ไม่ได้แย่อะไรมาก ก็มันใส่ด้านซ้ายได้เนาะขี้โกงเป็นอาวุธแรกด้วยนะ แต่ไม่สามารถกดโจมตีเลยได้ไง โอเค นี่ มันก็จะปล่อยพลัง แล้วใช้ควบกับอาวุธอย่างอื่นด้วยนี่แบบนี้ คุณก็จะเหมือนถืออาวุธ2อัน นี่ประมาณนี้ หรือถืออันนี้ คุณก็จะถืออาวุธอีกอันอยู่ด้านหลัง คือแบบมันใช้ควบกับคนอื่นได้ แล้วก็ มันเหมือนแท่ง